เฮ็ดเลย ชูโม่ ชูโม่ สู้เลย สู้กับบักเติ้นเลย เออ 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 เฮ็ด เฮ็ด ไผแพ้ไผชนะ ไผชนะผู้นั้นอยู่ต่อ ผู้ใดแพ้ผู้นั้นตาย สู้ไป สู้ไป ชูโม่ ชูโม่ สู้ สู้ เติ้น ใจเย็น เติ้น ใจเย็น เติ้นก็ใจเย็น ชูโม่นี่มันพลังเยอะนี่ มึงนี่ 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 โอ้ย โอ้ย ต่อย อย่าไปเฮ็ดน้องมันอันนั้น มันดื้อแฮงเด้อชูโม่เนาะ มาพลังหลาย คุณบ่ยอมเด้ ชูโม่ ชูโม่ โอ้ย ชูโม่ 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 อย่าเอ็ดนะ ชูโม่ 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 เจ้าชูโม่ ท่านอนเจ้า โอ้ย ท่านอนเจ้า เจ้าเครียดบ่ เจ้าเครียดบ่ แต่เช้ามานี่ข้อยบ่เห็นเจ้านั่งเลย ข้อยเห็นเจ้าแล่นอยู่ตลอด อันนี้เจ้าเป็นหยังวะนี่